กินไม่รู้จะเก็บโอ้ย เนี่ย
เฮ้ยเด็กเก็บขยะว่ะไปแกล้งมันดีปะวะ
ไปเด็ก
เนี่ย เด็กเก็บขยะเหรอ
ทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ย มันเหม็นนะมาเก็บไว้ตรงนี้
เออ
โอ้โห ตัวก็โสโครกโสมม มาเก็บอะไรข้างบ้านฉันเนี่ย แล้วฉันไม่เก็บบนหัวเธอเหรอ
นี่เก็บไม่ละขยะบนหัวฉันนะฮะเอาอย่างนี้
ปล่อย
มานี่ เททิ้งซะ
ไปทำบ้านของพวกแกเนี่ย ก็อยากเก็บนะไม่ใช่หรอขยะเนี่ยก็เก็บไปดิ
ใครอยากจะแตะต้องตัวเธอ วะ ไปกันดีกว่าปะ
เหม็นพวกเก็บขยะ
เออ
เอ็งเป็นไรอ่ะ ทำไมมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้
ไอ้พวกนิสัยไม่ดีมันมาแกล้งเราอ่ะ
แล้วทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นอ่ะมันเป็นอาชีพที่สุจริตมากเลยนะเราไม่ได้ไปฆ่าใครตายนี่
จริง
เขาก็ไม่รู้อ่ะเขาน่าจะไม่เห็นด้วยกับเราและอีกอย่างอ่ะ เขาเป็นเด็กหัวรั้น
แล้วเธอจะทำอะไรล่ะเวลาช่วยเราก็อยากได้ตังค์เหมือนกัน
แค่แค่เราก็อยากได้เราไม่มีตังค์อ่ะเท่านี้
เราว่าเราจะเอาขวดอ่ะไปทำหาต้นไม้นะ เพราะว่าขวดอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นเงินได้ เราคิดว่ามันจะทำได้ดีเลย
อ๋อก็ feel แบบเอามารีไซเคิลอย่างนั้นเหรอ
อ๋อ
ใช่เราก็ทำดีกว่ามัน
เดี๋ยวเราไปลงเพจแล้วรับซื้อขวดมาจากชาวบ้านแล้วไปทำกำไรต่อดีไหม
อืมเราก็ว่าดีว่ะ
อืมเราก็ดีเหมือนกันนะเราเห็นด้วย แล้วเราไปทำไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โปสเตอร์เหรอ
ใช่โปสเตอร์ใช่
อ่ะ
เราไม่รู้จักอะเราไม่ได้เรียนหนังสือ โปสเตอร์ปะเราทำโปสเตอร์กันดีกว่า
ทำดิ
เฮ้ยเจ๋งเหมือนกันนะเนี่ยใช้ประโยชน์ได้จริงด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราอะเคยลองทำด้วยนะครั้งหนึ่งคนในหมู่บ้านเขาก็มาแห่ซื้อเราขายไม่แพงหรอกขายแค่ห้าบาทสิบบาทแค่นั้นเอง เหลืออีกอันด้วยนะ เออพีวันนี้ให้ลงรูปอะเป็นไงบ้างหรอ
ทุกคนให้ความร่วมมือดีมากเลยนะ คิดว่าทุกอย่างจะออกมาดีแน่เลยว่ะ
ดีเหมือนกันนะทุกคนก็ได้ประโยชน์ร่วมกันและอีกอย่างอ่ะขยะในชุมชนเราก็จะลดลงถือว่าเป็นการจัดการขยะอีกแบบนึงเลยนะ
ก็จริง
ขอบคุณนะพี่ที่มาช่วยเราวันเนี้ย
แล้วขอบคุณเหมือนกันที่มาช่วยหารายได้เล็กๆน้อยๆช่วงปิดเทอม
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าพี่กับน้ำทิพย์ก็ช่วยเราเหมือนกัน ถ้าไม่มีพี่กับน้ำทิพย์อะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงให้คนในชุมชนอะหันมาสนใจเรื่องขยะนะ
ไม่เป็นไรหรอกถือว่าช่วยๆกันคนในชุมชนเหมือนกัน
ขอบคุณที่มาช่วยจัดการขยะในชุมชนนะบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆ
บ๊ายบายน้ำทิพย์นะ
ได้ได้ได้
อาบน้ำอยู่อะบ๊ายบาย
ทำยังไงดีทำยังไงทำยังไงดี
แก
ฮะ
บ้านฉันน้ำท่วมว่ะ
บ้านฉันก็น้ำท่วมเหมือนกันฉันน่ะไปถามอบตหมู่บ้านมาแล้วนะเขาอะบอกว่าขยะมันเยอะมันไปอุดตันตรงคลองอะ
อ๋อแล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
ไม่รู้ เราไม่น่าไปแกล้งเด็กคนนั้นเลยฉันรู้สาเหตุที่มันเก็บขยะแล้วเพราะอย่างนี้นี่เอง
อืมเราไปขอโทษกันไหม
อืมก็ได้นะ
แล้วเราจะหาตัวจากที่ไหนดีอ่ะ
หนูไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกคงหาได้ตามข้างถังขยะมั้ง
เฮ้ยนั่นไงเดินมาพอดีเลย เฮ้ยมามามา เราจะมาขอโทษเธอน่ะ
เธอเดินมานี่สิ
ขอโทษทำไม ถ้าเขาจะไปเธอเธอจะตีฉันอีกไหมอ่ะ
ไม่ทำแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหยุดเลยหยุดเลย
โอ้คุยได้ทีหน่อย
เราจะมาขอโทษเธอเรื่องวันนั้นที่เราไปแกล้งเธออะ
อืมอืม ใช่
ทำไมอยู่ดีมาขอโทษอ่ะ
บ้านพวกเราอะน้ำท่วมกันทั้งสองคนเลย ก็เลยรู้สึกผิดอะที่ไปแกล้งเธอวันนั้น
เราให้อภัยก็ได้ แต่ว่าเอาเงินมาคนละยี่สิบ
ค่าอะไรอ่ะ
หยอก เราไม่ถือสาหรอก แต่ว่าต่อไปเนี้ยพวกเธออะไปช่วยเราเก็บขยะ
ได้
ได้ได้
เก็บขวดไปทำหารายได้ขายกันเถอะ
อืมอืมได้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 
อืม
โอเค
โอเคแล้วกินอะไรอ่ะขอกินด้วยได้ปะ
หมดแล้ว
โอ้โหแล้วไม่เหลือให้กันเลย
ก็วิ่งหนีพวกเองอ่ะ ของหกหมดเลย
โอ้โหว่าแล้วทำไมตัวเป้งขนาดนั้นอ่ะ
โอ้โห ขอตีทีดิ